ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าสภาวะเศรษฐกิจทั้งโลกกำลังหยุดชะงักอย่างตอนนี้ แล้วก็คล้ายๆว่าโควิด สิบเก้า จะกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งซะแล้ว เพราะว่าความท้าทายของพวกเราที่เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นั้น มีสิ่งซึ่งทำให้เราต้องกลับมาเตรียมตัวแล้วก็จัดการกับมันใหม่ ท่านนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทุกท่านครับถ้าในณขณะนี้สถานการณ์ของท่านดูเหมือนว่าจะไม่ดีเอาซะเลย แต่ไม่ว่าท่านจะเป็นอย่างไร อยากให้เชื่อแบบนี้ว่าทุกที่มีโอกาสเสมอ ตราบใดก็ตามที่ยังมีคนเกิดอยู่ ตราบนั้นบ้านและอสังหาใหม่ๆ ยังคงเป็นที่ต้องการอยู่เสมอ แต่ในสถานการณ์ของธุรกิจที่มันไม่ดีณขณะนี้ หากท่านกำลังเผชิญแบบนี้อยู่ เรามีวิธีแนะนำและแก้ไขแบบนี้ครับหากท่านเป็นนักลงทุนและนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กลุ่มแรก นั่นหมายความว่าท่านยังไม่ได้เริ่มลงทุนนะ ท่านยังไม่ได้เริ่มลงทุน แต่ท่านมีไอเดีย ท่านมี conceptual design ทุกอย่างออกมาหมดแล้ว แต่ในขณะนี้มันดูเหมือนว่าท้องฟ้ายังไม่โปร่งเลย ควรจะลงทุนหรือเปล่า ทั้งๆที่เรารู้ว่าสถานการณ์แบบนี้มันใกล้เวลาที่ทุกคนจะกลับมาสู่สถานการณ์ของการช็อปอสังหาริมทรัพย์กันอีกรอบหนึ่งแล้ว หากท่านเป็นคนกลุ่มนั้นคำแนะนำคือแบบนี้ครับ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำคือท่านกลับไปนั่งคุยกับมัณฑนากรของท่าน สถาปนิกของท่าน แล้วก็วิศวกรของท่านทำกระบวนการหนึ่งด้วยกันฮะที่เราเรียกว่า value engineering หรือการลดสเปคนะการลดสเปคสามารถเกิดขึ้นได้ และมันควรเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะลงมือลงทุนทำธุรกิจด้วยซ้ำก่อนที่โครงการก่อสร้างจะเริ่มตอกเสาเข็มเสาแรก ในสถานการณ์แบบนี้ท่านอาจจะต้องกลับไปวิเคราะห์การตลาดอีกรอบหนึ่งและนั่งคุยกันกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาไม่ว่าจะเป็นวิศวกร ไม่ว่าจะเป็นมัณฑนากร ไม่ว่าจะเป็นสถาปนิก เสร็จแล้วตัดสินใจด้วยกันอีกสักรอบหนึ่งว่า จริง ๆ แล้วในโครงการนี้เราควรสร้างอะไรเพื่อตอบโจทย์ตลาด แต่หากท่านเป็นคนกลุ่มที่สองครับ ตอนนี้ท่านสร้างโครงการนี้เสร็จแล้วหรือใกล้จะเสร็จแล้ว เราจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ยังไง วิธีการนั้นเป็นแบบนี้ครับ ท่านอาจจะต้องเดินเข้าสู่กระบวนการที่เราเรียกว่าการออกแบบโมเดลธุรกิจใหม่ ในขั้นตอนนี้สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือ หนึ่ง การเดินกลับมาดูจุดอ่อนของตัวเองครับ ว่าท่านมีจุดอ่อนด้านใดบ้าง อะไรบ้างที่ท่านกำลังแข่งกับคนอื่นไม่ได้ อะไรบ้างที่ท่านกำลังเสียเปรียบคนอื่นอยู่ ไล่ list ออกมาทุกอย่าง สิ่งที่ท่านและคู่แข่งของท่านกำลังสู้กันในตลาด และหลังจากนั้นหาคำตอบต่อครับว่าณขณะนี้สถานการณ์การเงินของท่านหนี้สินและทรัพย์สินของท่านเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ท่านมีเงินในกระเป๋าอยู่สักเท่าไหร่ และท่านจะจัดการกับมันยังไง แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำต่อไป คือการเข้ามาบริหารจัดการวิธีการบริหารงานใหม่ ถ้าที่ผ่านมาท่านกำลังเริ่มขายด้วยแค่ตัวท่านเองโดยลำพัง หรือ ใช้เอเจนต์ในท้องถิ่นเท่านั้น ท่านอาจจะต้องเริ่มมองหาเอเจนต์ที่มีเครือข่ายในระดับประเทศ ท่านอาจจะต้องเริ่มมองถึงวิธีการหาตัวแทนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นนักขายอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นรายอิสระที่เป็นฟรีแลนซ์หรือแม้แต่การเดินเข้าไปสู่การคุยกับบริษัทที่เป็นตัวแทนอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ระดับโลก ซึ่งก็มีอยู่หลาย ๆ ที่ ดึงดูดเขาจูงใจเขาให้เขามามีส่วนหนึ่งในการที่ช่วยขายอสังหาริมทรัพย์ของท่านและอย่างที่สี่ครับสิ่งนี้สำคัญมากเลย ท่านจำเป็นจะต้องวิเคราะห์สิ่งที่เรียกว่าบรรยากาศการลงทุนครับอสังหาริมทรัพย์ยังคงเป็นเรื่องการลงทุน ไม่ใช่แค่เพียงการลงทุน เพื่อการใช้ชีวิตอยู่หรืออาศัยในระดับครอบครัวเท่านั้นสำหรับบางคนอสังหาริมทรัพย์มันคือการลงทุนที่จะเพิ่มทรัพย์สินในกระเป๋าสตางค์เขาลองเช็คดูหน่อยครับว่าบรรยากาศการลงทุนณขณะนี้เป็นอย่างไร และในคนกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ คนที่ตัดสินใจลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อครอบครัวเพื่อชีวิตที่มีคุณภาพดีของเขา อารมณ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง ในกลุ่มของนักลงทุนที่ต้องการใช้อสังหาริมทรัพย์กลายเป็นบันไดสู่ความมั่งคั่งและความร่ำรวย เขากำลังคิดอะไรอยู่ และเขากำลังอยู่ในอารมณ์แบบไหนก็พร้อมจะซื้อสินค้าท่านหรือเปล่า เมื่อได้แบบนั้นแล้วเอาข้อมูลทุกอย่างทั้งสี่ด้านนี้กลับมาวิเคราะห์ แล้วค้นหาสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยที่นำสู่ความสำเร็จใหม่ ๆ แล้วใช้มันออกแบบโมเดลธุรกิจใหม่ๆของท่าน วันนี้อสังหาริมทรัพย์ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นยาขมสำหรับท่านอีกต่อไปฮะลองเดินเข้ามาดูนะฮะไม่ว่าวันนี้ท่านอยู่ในกลุ่มไหนและกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เชื่อไว้เสมอนะครับว่าทุกๆครั้งมีโอกาสอยู่เสมอโอกาสไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนมองเห็น แต่จะมีแค่บางคนมองเห็นเท่านั้น และเป็นกำลังใจให้ฮะขอให้ท่านเป็นส่วนหนึ่งของคนที่มองเห็นโอกาสในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใกล้แล้วนะครับสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาหมดแล้ว สัญญาณที่เกิดขึ้นการย้อนกลับของสถานการณ์สภาวะทางเศรษฐกิจกำลังจะเกิดขึ้นครับ ช่วงเวลาที่เราจะช้อปปิ้งช้างตัวละบาทกำลังจะเกิดขึ้น คนกำลังเดินออกมา แล้วเตรียมตัวลงทุน และทั้งสี่ข้อนี้ครับ เมื่อคุณรู้และคุณวิเคราะห์มันอย่างลึกซึ้ง ลงละเอียดใน detail ทุกอย่าง จนสุดท้ายคุณค้นพบว่าจริง ๆ แล้ว สิ่งที่จะทำให้โครงการของคุณประสบความสำเร็จได้มีอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าสิ่งนี้อาจจะพลิกสถานการณ์ของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับ และเดินสู่ธุรกิจนี้ด้วยกันอย่างสนุกสนานครับ